เสกสรรกับริเวอร์แดนนะครับผมเสกสรรนะผมหรือว่าเจ้าของฉายาไอคนไม่ยอมคนนะผมแต่เขายอมคนเดียวคือเมียนะครับผม รอดูเลยผมว่าบางสันวันนี้จะเป็นอย่างไรจะคว้าโบนัสอีกหรือเปล่าผมสถิติที่ชกกี่ครั้งวะมาชกที่นี่เสกสรรได้โบนัสทุกครั้งใช่ไหม
ได้
แทบทุกครั้งอะแบบ
แทบทุกครั้งเนาะ
ได้
90%นะ
ใช่
ได้เกือบทุกครั้งนี่เราดูบางสันนะผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมยังไงครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืม
สามห้า เจ็ดไฟท์
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องอับบา Channel ด้วยบางสันต่อยกี่ไฟต์นะ
เจ็ดไฟท์
ยังไม่แพ้เลยในรายการ ONE ลุมพินี
ได้โบนัสทุกไฟท์
ได้โบนัสทุกไฟต์7ไฟต์โอ้โห เดี๋ยวรอดูแล้วผมว่า ไฟต์นี้ไฟต์ที่8ถูกป่ะ ว่าบางสันจะเป็นอย่างไรโอ้โหไอ้ที่บางสันรับไปกี่ล้านแล้วเนี่ยยกที่หนึ่งโอ้พักด้วย ว่าไง ว่าไง
ถ่ายสัมภาษณ์ไลน์
โอ้ยริเวอร์โอ้ยยี่หนาเหมือนกันว่ะริเวอร์แดด
หนาปักเลยนี่หว่า
เออ
เนี่ยเมื่อกี้มองไม่ออก
เฮ้ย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 4-1เฮ้ยบางสันเฮ้ย
4-1 4-1 4-3
เอาบางสัน แต่แกแบบนี้ตลอดเลยนะบางสัน
ว่าแกไม่นอนหรอก
อุ้ยโอ้โห
เนี่ย
เหลื
ช้อนไปเยอะเลย
อ 3-2 5-4เอง
โอ้ย
ไม่ทัน
โอ้ย
หน้าไม่เท่าไหร่อย่าโดนท้องพอ
เออ
หน้าไม่ไหล
ไม่ริเวอร์แดนแม่งแน่นอน
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ถ้าตั้งลำได้ต้องบังสันเลย
บังโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเนี่ยลูก
บางสัน
บังใจเย็น
โอ้ย
บังใจเย็น
บังจับเชือกแล้วเอาแล้วมึง
มาว่ะ
2 นาทีถ้าไม่หมด โอ้ยหมดยกหมดยกโอ้ย วู้ good เลย good fight good fight ไงอเล็กซ์ สอง
ต้นยกต้นยกต้นยก
โอ้โหบางสันแม่งแน่นอนเลย
หมดแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ต้นยก
โอ้ยต้นยก
มาดี
เดือดเลยนะเฮ้ยโอ้ย
ต้นยกฝรั่งนะ
มาดี
โอ้ย นับ นับ เอ้าไม่นับ
มาดีไม่ได้นับเหรอ
ไหนลอง
ไม่ใช่แล้วโบกไล่ฝั่งนั้นไปกรรมการต้องจริงแล้ว
มวยซ่ารู้จักเหรอมวยซ่า
ต้องนับนะเพราะว่ากรรมการไล่ นั่นให้ไปชิดที่มุมแล้ว
ไหน
โอ้ยอุ้ยศอกอุ้ย
เหนื่อยแทน
มาดี
โอ้ โอ้ โอ้
แรกๆดีว่ะ
มาดี มาดี
โอ้ย
ไปไหน
ได้เว้ยไปปลายเราได้เว้ย
มาดิ
มา come on
มาดิมาดิเออ
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยโดนทุกดอกไอ้เหี้ยศอกโดนทุกดอก
โมโมโม
หมดแล้ว
เออแล้ว
เออบางหมดแล้ว
บางสันไม่จับเชือกแล้วบาง
เออบาง
บางออก
เขาออกได้เรื่อยๆเว้ยบางสันน่ะไม่ใช่
ก็ชอบเลยแบบว่าเอาน้ำหนักไปพิงอะขอพิงหน่อย
นี่เหรอ
ไม่8 ปอนด์
เออพิง
สองแต่สอง
โอ้ยเฮียอย่าก้ม
ดีมา
มันตรงนี้ไม่ลองน่าลองตรงนั้นแฟร์เทคนะ
ดีมา
เงินนะ
เออ ยกสามยกสามอุ้ยล้วงท้องแล้วหรือว่าแดดเข่า ตีทั้งวันตีทั้งวัน ตีทั้งวัน ตัวบนเป็นงานเหรอ ปล่อยตีด้วยฮะ ปล่อยฝรั่งตีคนไทยปล่อยคนไทยตีฝรั่ง
ไอ้เหี้ยประเด็นคือแยกแล้วไม่นับด้วย
แยกแล้วไม่นับด้วยเอา ทางบ้านว่ายังไง อุ้ย
ดีมา
ขวางแยก
ไหลต่อเฉยเลยบัง
ใครต่อ
7-1ไป 7-1แล้วบัง 7-1
ไหนต่อ
ลองสี
ราคา
โอ้ย ราคาแข่งโป๊กเหรอ
มาดิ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 
ตีเฉย
กินแล้วเนี่ยยังไงก็กิน ถ้าไม่โดนนับ แกโดนมาขนาดนี้นะถ้าแกโดนปลายยกแย่เลย
หมดแล้ว
โอ้ยเบาแล้วแต่ก็ออกตลอด
จับเชือกเตะบางสันเอาทุกอย่าง
เอาหมดอะไม่โดนเตือนด้วย
ไม่โดนเตือนด้วย
แกหมุนของแกเรื่อยๆอ่ะ
ไม่เคยโดนเตือน
ก็หมุนซ้ายหมุนขวา บางคนดูนึกว่าแกมวยใหม่เลยบางแต่ว่าแกต่อยมาเยอะนะ
แกต่อยทรงนี้มาตลอด
ตรงนี้ตลอดใช่
แกต่อยมา300ไฟต์
ต่อยแบบเนี้ย ต่อยแบบเนี้ยมา300ไฟ ใช้ชีวิตอยู่ยังไงวะ ความสั่นเป็น
นี่นี่
โอ้
ลูกเก๋า
What are you feeling? เสกสรร ใครชนะครับ
เสกสรรครับ
โอ้เสกสรร ถ้าชูสวนน่ะ
ดูสวนก็เจ๊งไง
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงครับผม reaction กันสดๆ
โจ๊กเกอร์ต่อเก็บ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์
เท่าไหร่ 3-1
กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องอับบา
โจ๊กเกอร์ต่อเก็บมาเท่าไหร่ 4-1เท่าไหร่
โคตรมันเลยคู่นี้มันมากแต่น่าจะ
เอาดิ
ต่อ 3-1เหรอ
4-1 1,400
เฮ้ยต่อ 4-1
ต่อเก็บด้วย สวนมานี่ร้องเลยอ่ะ
โอ้ย
สวนให้ฝรั่งชนะเหรอ
ถ้าสวนนะเท่าไหร่
เสีย6,000
ต่อเก็บ1,400
แต่มันก็น่าต่ออยู่มัน
ไม่ได้ต่อเก็บก็ยังไม่ต่อบอกเย็นๆเดี๋ยวรอราคาลงมาก่อน